สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันเช่นเคยครับ วันนี้เราก็มาเอาใจคอเกมสายอนิเมะกันอีกแล้วนะสำหรับเกมมือถืออนิเมะยอดนิยมครับที่เปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆบนสโตร์ไทยบ้านเราครับไม่ต้องมุดกันให้เมื่อยไม่ต้องหา เอ พี เค ใดๆเล่นกันได้แน่นอนครับส่วนในคลิปนี้จะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Bleach เทพมรณะ เกมมือถือ Turn Based Strategy อาร์ พี จี ครับที่จะให้เราจัดทีมเหล่ายมทูตสุดแข็งแกร่งนะออกเดินทางกำจัดศัตรูซึ่งแน่นอนว่าเนื้อเรื่องและตัวละครภายในเกมนี้ถูกอ้างอิงจากอนิเมะ Bleach เทพมรณะมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้การันตีความเข้มข้นแน่นอนแถมยัง support ภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบกันอีกด้วยส่วนระบบการเล่นของตัวเกมนี้จะมีจุดเด่นที่ในเรื่องของการต่อสู้ครับเราต้องกด combo ยิ่งกดมากเท่าไหร่การโจมตีก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นให้อารมณ์ประมาณกด combo ในเกมคอนโซลสมัยก่อนกันเลยใครที่เป็นสาวกของ Bleach อยู่แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเกมนี้ถือว่าไม่ควรพลาดครับ One Punch Man The Strongest เกมมือถือที่ดัดแปลงมาจากอนิเมะที่ฮิตที่สุดเลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะด้านเนื้อหาตัวละครท่าไม้ตายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัวเกมนี้คือทำออกมาได้ดีมากๆอีกเกมหนึ่งครับ ทางด้านงานภาพกราฟิกบอกได้เลยว่ากราฟิกของเขานั้นสวยคมครับตามแบบฉบับของอนิเมะเป๊ะๆกันเลยนะแน่นอนว่าเราจะได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับไซตามะนะตัวละครที่สามารถจบชีวิตศัตรูได้ภายในหมัดเดียวเท่านั้นอีกทั้งยังสามารถอัญเชิญฮีโร่แล้วก็ปีศาจต่างๆภายในเมะเรื่องนี้มาอยู่ในทีมของเรากันได้ด้วยนอกจากนี้เรายังสามารถใช้กลยุทธ์และจุดเด่นของตัวละครแต่ละตัวมาปรับใช้งานในการต่อสู้เรียกได้ว่าเป็นเกมมือถือแนว Turn-Based สไตล์อนิเมะที่ทำออกมาได้สนุกเร้าใจและก็มีคนเล่นเยอะจริงๆครับ เกมต่อไป Punishing Gray Raven เกม ทรี ดี Action อาร์ พี จี สไตล์อนิเมะเต็มรูปแบบครับซึ่งเกมนี้โทนเกมนั้นก็ถูกใจผมมากๆเลยครับคือตัวเกมเขาเนี่ยจะเป็นแบบมาโหดๆโทน dark dark fantasy กันเลยนะแถมกราฟิกเนี่ยถ้ามองเผินๆครับคิดว่ากำลังเล่นเกมคอมกันอยู่นะครับเนี่ยซึ่งตัวเกมเขาใช้กราฟิกคุณภาพสูงครับเรียกได้ว่างานดีมากๆครับส่วนระบบการต่อสู้นั้นจะค่อนข้างรวดเร็วครับมี skill และ combo ต่างๆซึ่งเราจะต้องศึกษาท่วงท่าบวกกับอาวุธให้คล่องแคล่วครับถ้าหากว่าคล่องแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ามันสะใจมากๆครับจุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือตัวเกมเนี่ยจะนำระบบของเกม puzzle เข้ามาใช้ด้วยครับทำให้ตัวเกมนั้นมีความท้าทายในการเล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของตกแต่งนั้นก็งานดีไม่แพ้กันนะและยังสามารถ craft ของตกแต่งกันได้ด้วยสำหรับใครที่เป็นคอเกมแอคชั่นตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆล่ะครับ Slam Dunk เกม พี วี พี บาสเกตบอลแบบเรียลไทม์ครับ จากซีรีส์การ์ตูนบาสในตำนานอย่าง Slam Dunk นั่นเอง ภายในเกมเราจะได้พบเจอกับตัวละครจากการ์ตูนเรื่องนี้ครับ ซึ่งก็มีให้เลือกใช้งานกันตามใจชอบ ตัวเกมมีโหมดการเล่นให้เลือกหลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม วี สาม ไปจนถึง ห้า วี ห้า จนถึงการเล่นแบบไต่ rank ก็มีให้เล่นกันครบ ที่สำคัญตัวเกมนี้เป็นภาพสไตล์อนิเมะนะ และก็ support ภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบอีกด้วย งานนี้คอเกมกีฬาบาสเกตบอลและแฟนการ์ตูนของ Slam Dunk เนี่ยก็คงได้ฟินไปตามๆกันละครับ The Seven Deadly Sins เกมแอคชั่น อาร์ พี จี ที่นำเรื่องราวและการผจญภัยจากการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่นครับศึกตำนานอัศวินเจ็ดบาปนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่างานภาพของเขาเนี่ยทำออกมาได้โคตรจะสวยครับ มีความเป็นอนิเมะสูงมากๆ ตัวเกมมีซับไทยให้อ่านกันด้วย เพิ่มความฟินสำหรับคนที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้นะ ทางด้านการต่อสู้ของภายในเกมนั้นจะมาสไตล์ turn-based ครับ จัดทีมเลือกการ์ดออกไปโจมตี นอกจากนี้ยังมีระบบของ costume ของตัวละคร ที่หนึ่งชุดเนี่ยจะมีให้เลือกเปลี่ยนกันเพียบ รวมไปถึงงานอาวุธและก็ทรงผมก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเด่นของเกมนี้ครับทำออกมาได้ดีน่าเล่นกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจก็ไปลองกันดูได้เลยครับ One Piece Bounty Rush เกมแอคชั่นสุดมันครับ ที่จะให้เราเนี่ยจัดทีมตัวละครดังจากการ์ตูนวันพีนะ ที่ขนมาถึง สี่สิบ ตัวกันเลย โดยในเกมนี้จะมีคลาสสังกัดตัวละครอยู่ สี่ คลาสด้วยกันครับ ได้แก่ Fighter Shooter Swordsman แล้วก็ Supporter ครับ ซึ่งในการเล่นเนี่ยผู้เล่นจะต้องควบคุม หนึ่ง ตัวนะ และสามารถสลับเปลี่ยนตัวละครอื่นๆ ได้อย่างอิสระทางด้านงานภาพกราฟิกและเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยถือว่าจัดหนักจัดเต็มครับ ตัวเกมนั้นดึงจุดเด่นของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยออกมาได้อย่างดีเลย บอกได้เลยว่าใครที่เป็นแฟนๆวันพีซเนี่ยเกมนี้ครับต้องโดนกันแล้วล่ะครับ เรามาดูกันต่อนะครับกับเกม Honkai Impact ทรี เกมมือถือฟอร์มยักษ์จากค่ายมิฮโยครับ ที่ถือว่าเป็นโคตรอนิเมะอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ โดยเฉพาะเกมเมอร์ที่ชื่นชอบลายเส้นสไตล์ญี่ปุ่นนะ ต้องถูกใจตัวเกมนี้กันอยู่ไม่น้อยครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้ครับ คือตัวเกมของเขาเนี่ยงานภาพกราฟิกเรียกได้ว่าสวยสุดๆครับ ทั้งบรรยากาศฉากและก็รายละเอียดของตัวละครนะที่ออกแบบมาเป็นอย่างดีครับ สวยเนียบเฉียบทุกสไตล์การเล่นเลยส่วนระบบ gameplay ของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ความแอคชั่นที่ดุเดือดสุดๆครับ และทำออกมาได้โดนใจมากๆ รวมไปถึงการเคลื่อนไหวต่างๆ ก็ดูเป็นธรรมชาติครับ มีระบบการอัปเกรดที่หลากหลายไม่ซ้ำซากนะ แถมเนื้อเรื่องเนี่ยก็สนุกและก็น่าติดตามอีกด้วย ที่สำคัญตัวเกมเขามาพร้อมภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องแปลซับเองให้เมื่อยครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้นะ บวกกับงานภาพกราฟิกสวยๆที่เทพแล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ละครับ กัปตันซึบาสะ Dream Team เกมวางแผนจัดทีมฟุตบอลครับจากกัปตันซึบาสะนั่นเองใครที่เป็นแฟนของการ์ตูนเรื่องนี้ต้องชอบกันแน่นอนตัวเกมขนนักฟุตบอลตัวหลักๆในอนิเมะมาเกือบทั้งหมดครับซึ่งแต่ละตัวนั้นก็จะมีท่าไม้ตายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับทั้ง Drive Shoot นะ Neo Tiger หรือจะเป็น Eagle Shoot ครับซึ่งเราจะได้ควบคุมผู้เล่นทั้งหมด สิบเอ็ด คนครับและต้องตัดสินใจในภาวะต่างๆทั้งการล็อกหลบส่งมงยิงกันด้วยนะบอกเลยครับว่าใครที่เป็นแฟนๆของการ์ตูนซึบาสะอยู่แล้วเนี่ยตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ My Hero Academia ในที่สุดเวอร์ชั่นภาษาไทยของ My Hero Academia ครับก็มาให้แฟนๆบ้านเราได้จัดกันเสียทีนะครับสำหรับตัวเกมนี้ครับจะมันแนวแบบแอคชั่น อาร์ พี จี ครับที่จุดเด่นคืองานภาพกราฟิกของเขานี่แหละครับอลังการงานสร้างมากๆเลยทั้งเอฟเฟกต์ skill แสงสีต่างๆครับรวมไปถึงการเคลื่อนไหวของตัวละครก็ทำออกมาได้สุดยอดมากๆครับส่วนการต่อสู้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของแอคชั่น ทรี ดี นะที่มีลูกเล่นให้ใช้งานกันเพียบครับทั้งการกด combo skill ต่างๆรวมไปถึงการ counter parry เจาะเกราะอะไรพวกนี้ก็ทำได้หมดเลยครับเรียกได้ว่าซัดกันนัวๆมันๆกันเลยครับระบบของเกมนั้นค่อนข้างครบถ้วนครับทั้งการ co-op พี วี พี สามารถสร้างห้องพักให้ตัวละครของเราอยู่ก็ได้ครับงานนี้คอเกมมือถือแอคชั่นหรือใครเป็นแฟนๆของ My Hero อยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าพลาดไม่ได้ครับสำหรับตัวเกมนี้ Arknights เกมแนว Tower Defense ครับ ป้องกันฐานสไตล์อนิเมะที่จุดเด่นของเขาคืองานกราฟิกสไตล์การ์ตูนน่ารักแบบนี้ครับ ที่ออกแบบมาได้สวยงาม ฉากตัวละครและก็ ยู ไอ ต่างๆนั้นดูทันสมัยน่าเล่นมากๆ ตัวเกมนี้ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครครับ เพียงแค่พัฒนาตัวละครแล้วก็วางแผนในการเล่นเท่านั้น ซึ่งโหมดการเล่นหลักๆเนี่ยจะเป็นการตะลุยด่านแบบตาม story นะหรือจะเป็นการแทรก mission พิเศษไปเรื่อยๆครับ สนุกไม่รู้เบื่อ การเล่นนั้นไม่ซับซ้อนครับ ใครไม่มีพื้นฐานเกมแนวนี้ก็สามารถเล่นกันได้แน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมสไตล์อนิเมะบวกกับการป้องกันฐานแบบสไตล์ Tower Defense แล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าไม่ควรพลาดครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ทั้งหมด สิบ เกมสไตล์อนิเมะเล่นฟรีบนสโตร์ไทยครับ ซึ่งทุกเกมนั้นสามารถโหลดกันได้แบบฟรีๆ ไม่ต้องมุด ไม่ต้องหา เอ พี เค มาให้เมื่อยครับ ลิงก์อะไรต่างๆพวกนี้ครับ จัดเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้เช่นเคยครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ channel ของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ